สวัสดีครับ คลิปนี้มาถึงคิวการอัพ rune ของนินจาสายเวทครับ แต่ก่อนจะเริ่มคลิปนั้นสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง จะขอให้ช่วยกันกดติดตามช่องให้นิดนึงครับ ช่องจะได้เติบโตยิ่งขึ้น และทุกคนก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มคลิปกันเลยครับ เริ่มจากดูการอัพ status แล้วก็ skill ครับ สำหรับการอัพ status นั้นผมอัพค่า DEX ไว้ที่ เก้าสิบ แต้มครับ แล้วก็ที่เหลือลง INT ทั้งหมดครับ ทีนี้เราไปดูกันที่ skill กันบ้างครับ skill ก็ผมก็อัพ skill ที่หนึ่งครับ skill Ice Fall skill ที่สอง skill Flame Spell skill ที่สามเป็น skill passive ครับ skill ที่สี่ก็เป็น skill ลมครับ น่าจะอ่านว่าออเกรประมาณนี้ครับ skill ที่ห้าก็ skill อุซึมากิมารุเป็น skill กบครับ แล้วก็อัพ skill ที่เป็น skill วางพื้นครับ skill นินจิสึ มาร์หรือเรียกว่า Water Mark ก็ได้ครับ ส่วนคลาสสี่ที่ผมอัพก็คือผมอัพ skill ธาตุดินครับ อัพอยู่ที่เลเวลสามเป็นทางผ่านมาที่อัพ skill มังกรครับ อันนี้อัพเลเวลห้าเพื่อเป็นทางผ่านมาอัพ skill นี้ครับ เป็น skill เอ่อเขาเรียกว่า skill วงเหมือนกันครับ แต่เป็นอีกวงหนึ่งครับ เวลากดใช้ก็จะกดใช้คู่กับ skill ธาตุน้ำนั้นได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลอง test ให้ดูครับ แล้วก็ skill สุดท้ายคือ skill นี้ที่อัพครับ skill นี้จะมีส่วนช่วยให้ลดระยะเวลาร่ายลงครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ ผมอัพที่เลเวลหนึ่งจะลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสาธิตให้ดูอีกทีหนึ่งครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการอัพ rune กันครับ สำหรับการอัพ rune นั้นผมมีเฟืองอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต้ม แล้วก็ ตัวแต้มอีก สี่แสนสี่หมื่น ครับ วิธีการอัพ rune ก็คล้ายๆกับสายดาวกระจายกับสายดาบนะครับ ก็คือผมจะเลือกอัพ rune ที่เพิ่มความสามารถพื้นฐานของตัวนินจาสายเวทก่อนครับ แล้ว rune ที่เหลือก็จะไปอัพที่เพิ่มตรงที่แต่ละ skill ครับ ไล่เรียงกันลงไป และการอัพ rune ครั้งนี้จะไม่มี rune ที่จะมาช่วย support ให้ ตัว skill คลาสสี่แรงขึ้นโดยตรงนะครับ แต่ว่าความแรงจะเพิ่มจากการอัพ rune ที่เป็น rune ที่เพิ่มตัวค่าพื้นฐานแทนมากกว่าครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยครับ rune เส้นแรกที่ผมจะอัพก็คือสำหรับสายเวทก็อัพที่ Ignore เอ็ม เดฟ เลยครับ มีทั้งหมด สาม หก มีทั้งหมด แปด จุดครับ แล้วก็ ความสามารถก็คือ จะเพิ่ม Ignore เอ็ม เดฟ ครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่พิเศษกว่าเพื่อนก็คือเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ ครับ เราก็อัพไปเลยครับ สำหรับจุดนี้ก็จะเพิ่มหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือก็จะเพิ่มหนึ่งทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับ เราก็อัพให้หมดเลย โอเคครับ อัพครบแล้ว เราใช้เฟืองไปทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบแปด อัน แล้วก็แต้มอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น แต้มครับ ทีนี้เรามาดูรูนเส้นต่อมากันครับ อันนี้ก็คือเป็นรูนเพิ่มตัว M Pen ครับ รูนชื่อ Fuma Specialization ครับ รูนนี้มีทั้งหมด สี่ จุดครับ ความสามารถก็คือ เมื่อถืออาวุธประเภทฟูมะหรือดาวกระจายจะเพิ่ม เพนแล้วก็ M Pen เป็นเปอร์เซ็นต์ครับ มีทั้งหมด สี่ จุดก็เพิ่ม สี่เปอร์เซ็นต์ ครับโอเคครับ อัพครบเรียบร้อยแล้วครับ ใช้เฟืองไปทั้งสิ้น ห้าร้อยสิบแปด อัน แล้วก็แต้มอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน ครับทีนี้รูนเส้นต่อมาก็จะเป็นรูนชื่อ Wind Magic Mastery ครับ เป็นรูนที่เพิ่ม Ignore M Def ครับมีทั้งหมด หก จุดครับ แต่ละจุดก็จะเพิ่ม Ignore Def แล้วก็ M Def ทั้งหมด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ หก จุดก็ หกเปอร์เซ็นต์ ครับจุดนี้อัพแล้วโอเคครับ อัพครบเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราใช้เฟืองไปทั้งสิ้น ห้าร้อยห้าสิบ อัน แล้วก็แต้มอยู่ที่ สองแสนเจ็ดพัน ครับ คราวนี้เรามาอัพรูนเส้นต่อมากันครับ รูนเส้นต่อมาก็คือรูนชื่อ Four Spirit Aura Refinement ครับ สักครู่นะครับ อ่ะโอเคเจอแล้วครับ Four Spirit Aura Refinement รูนอันนี้ก็คือจะเพิ่มความสามารถ ดังนี้ครับ เป็นรูนที่เพิ่มตรงตัว skill buff นะครับ ก็คือ เราอัพ เรียบร้อยแล้วตอนที่เรา buff เป็นธาตุลมจะเพิ่ม AGI ห้าแต้มครับ ถ้า buff เป็นธาตุดินจะเพิ่มป้องกันห้าแต้ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ธาตุน้ำก็จะเพิ่ม Max เอส พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนธาตุไฟก็จะเพิ่มโจมตีเวท สามเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า สำหรับสายนินจาเวทนั้นพอ buff Four Spirit เป็นธาตุไฟนะครับ ถ้ามีทั้งหมด สาม จุดก็จะเพิ่ม เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เราก็อัพกันเลยครับ ที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม โอเคครับ อัพครบเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราใช้เฟืองไปทั้งสิ้น ห้าร้อยเก้าสิบสี่ อัน แล้วก็แต้ม สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับ จนถึงตรงนี้แล้ว ตัว รูนที่อัพเพิ่มความสามารถพื้นฐานครบเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมาอัพรูนที่เป็นเพิ่มความสามารถ ของ skill แต่ละ skill กันครับ skill แรกก็จะเป็น skill ที่เพิ่มความสามารถให้ที่ตัว skill กบนะครับ ชื่อรูนอุซึมากิมารุ Water March ครับ ก็คือรูนเส้นนี้ครับ มีทั้งหมด สี่ จุดครับ ความสามารถก็คือเมื่อใช้ skill อุซึอุซึมากิมารุก็คือ skill กบนะครับ จะเพิ่ม จะเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มี สี่ จุดก็เพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวเราอัพกันเลยครับ โอเคครับ อัพครบแล้วครับ ถึงตรงนี้ใช้รูนไปทั้งสิ้น เจ็ดร้อยยี่ เอ่อ ใช้เฟืองไปทั้งสิ้น เจ็ดร้อยยี่สิบหก อัน แล้วก็แต้ม สองร้อย สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน แล้วครับ คราวนี้ไปดู skill ต่อไปครับ skill อันนี้ rune อันนี้จะเพิ่ม ตัว damage ให้กับ skill ลมครับ ชื่อ rune อ่าขออนุญาตอ่านน่าจะอ่านว่าออเกรหรือออก้าประมาณนี้ครับ แล้วก็ enchant ครับ ก็คือ rune เส้นนี้ครับ มีทั้งหมด ห้า จุดครับ ความสามารถก็คือ เพิ่ม damage ให้กับ skill ออเกเนี่ยแหละครับ ประมาณอ่า จุดละ หกเปอร์เซ็นต์ รวม ห้าจุดเก้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคครับ อัพครบเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ใช้เฟืองไว้ที่ เก้าร้อยแปด อัน แล้วก็แต้มที่ สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับ คราวนี้รูนเส้นต่อไปก็คือ จะเป็นรูนที่ไปเพิ่มความสามารถให้กับตัว skill Water March ครับ จะทำให้ตัว skill Water March มีความสามารถเพิ่มขึ้นครับ skill Water March ก็คือ skill นี้ครับ skill ที่เป็นกลางวงเวทเป็นธาตุน้ำครับ แล้วก็จะมาเสริมให้ความสามารถของ skill กบอันนี้แรงขึ้นครับ ทีนี้ตัว rune ก็จะมีความสามารถเพิ่มให้กับ skill นี้ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับ rune เส้นที่ว่า เส้นแรกก็คือ rune ชื่อ Water March Frost ครับ ก็คือรูนเส้นนี้ครับ ความสามารถของรูนก็คือจะมีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้เวลาเราใช้ skill Water มาแล้ว ศัตรูจะติดสถานะ Freezing หรือแช่แข็งครับ มีทั้งหมด สี่ จุดก็เท่ากับว่า สักครู่นะครับ เพิ่มความเพิ่มโอกาส freeze ทั้งหมด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เหมือนจะมีสถานะเพิ่มบอกตรงนี้แต่ว่าไม่มีรายละเอียดให้อ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวขออัพให้เสร็จก่อนครับ โอเค อัพครบแล้วครับ ถึงตอนนี้เราใช้เฟืองไปทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบสอง อัน แล้วก็แต้ม สามแสนสองหมื่นห้าพัน แต้มครับ เดี๋ยวขอย้อนไปดูที่ตัว ความสามารถที่เหมือนกับจะมีเพิ่มแต่ว่าเราไม่มีให้อ่านนะครับ มีโอกาส สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้สู้ติดสถานะฟรีซ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็คือมีโอกาส สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้ศัตรูติดสถานะ สถานะที่ว่าก็คือสถานะ freezing ครับ คราวนี้มาดูรูนที่เพิ่มความสามารถกันต่อครับ ก็คือจะไปเพิ่มความสามารถให้กับตัวสกิล Water Mask เมื่อสักครู่นี้อีกอีกหนึ่งอย่างครับ ก็คือรูนชื่อ Water Mask Ice Fall ครับ ความสามารถที่ไปเพิ่มก็คือ เมื่อเราใช้สกิล Water Mask แล้วมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ จะไล่สกิล Ice Fall ครับ เป็นทั้งหมด สี่ จุดก็เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถึงตรงนี้เราใช้รูนไปทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด ใช้เฟืองไปทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด อันนะครับ แล้วก็แต้มอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน ครับ ถือว่าใช้เฟืองไปค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ ตัว ตัวรูนที่จะเพิ่มความสามารถของตัว Water Mask ยังไม่ครบนะครับ ยังมีอีก นั่นก็คือ รูนเส้นที่ชื่อว่า นินจิสึ Ice Fall Enchant ก็คือไปเพิ่มความสามารถของสกิล Ice Fall ให้แรงยิ่งขึ้นครับ ก็คือรูนเส้นนี้ครับ ความสามารถก็คือจะเพิ่ม damage ให้ครับ ทั้งหมดมี ห้า เส้นก็คือ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าแต้มน่าจะไม่พอแล้วครับ อัพได้หนึ่ง เดี๋ยวทดลองอัพดูครับ ได้สามจุด ได้สี่จุด จุดนี้น่าจะไม่พอละไม่พอละครับเพราะว่าเฟืองไม่พอ ก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ทีนี้เรามาดูว่าเราใช้รูนไปเท่าไหร่ครับ ใช้ ใช้เฟืองไปทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ อันครับแล้วก็แต้มอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นหกพัน ครับ ถึงตรงนี้ใครที่รูนไม่มากไม่ถึงพันก็ลองดูได้นะครับอัพเรียงลำดับลงมาดูความสำคัญแล้วก็ดูวิธีการใช้งานได้ครับ ก่อนจะไปทดสอบ skill นั้นเดี๋ยวเรามาดู skill ขออภัยครับเดี๋ยวเรามาดู rune เส้นท้ายๆที่เราอัพกันครับ ความสามารถจะเพิ่มมาเพิ่มให้กับ skill นี้ครับ ก็คือ เวลาเราใช้ skill นี้เป็น skill วางพื้นก็จะมีโอกาส สามสิบ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูติดสถานะ freeze แล้วก็มีโอกาสอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ศัตรู โดน skill Ice Fall skill Ice Fall ที่ว่าก็คือ skill แรกเลยครับ skill นี้ แล้วเมื่อสักครู่ผมก็อัพที่จะเพิ่ม ตัว damage ได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับขาด rune อีกหนึ่งจุด ถ้าอัพครบก็จะเพิ่ม damage ไปที่ เอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวเราไปลองดู skill กันเลยครับ เดี๋ยวขอ test อันนี้ให้ดูก่อนครับ เห็นไหมครับจะมีโอกาสติด skill Ice Fall ประมาณนี้ครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดู การอธิบาย skill ก่อนการใช้งานอีกหนึ่งรอบครับ โดยขอไปอธิบาย skill ที่ skill คลาสสี่ก่อนนะครับ สำหรับ skill คลาสสี่นั้นขออธิบาย skill แรกก็คือ skill ด้านล่างสุดครับ skill นี้เวลากดใช้ผมอัพแค่เลเวลหนึ่งนะครับเลเวลที่มากขึ้นก็คือจะเพิ่มตัว damage ที่เพิ่มขึ้นครับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็คือ Magic Per Magic Piercing น่าจะเป็นเจาะเวทครับ เลเวลหนึ่งเจาะสามเลเวลสองเจาะหกไปเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับแต่ว่าผมอัพไว้ที่หนึ่งเพื่อใช้ประโยชน์ตรงนี้ครับ ลด เวลาไล่เวทลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีการทำงานก็คือเดี๋ยวผมจะ อธิบายย้อนไปที่ skill กบกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมลด ระยะเวลาไล่ให้ max ที่สุด จากค่า DEX ได้ max ที่สุดก็คือ สี่ วิจะเหลือ ศูนย์จุดห้า วิให้มีติดค่าไล่ครับ แต่ว่าพอเรากด skill skill นี้ครับ skill นี้ชื่อ Sixteen Night พอกดปุ๊บ ค่าไล่ก็จะไม่มีแล้วครับ ก็จะหายไป เดี๋ยวไปสาธิตให้ดูครับ อันนี้ก็คือค่าไล่ ศูนย์จุดห้า วิ เมื่อสักครู่เห็นแล้วใช่ไหมครับ พอเรา buff แล้ว ค่าไล่ก็จะหายไปครับ skill นี้ก็จะกลายเป็นไม่มีค่าไล่ครับ เห็นไหมครับ จากเมื่อกี้นี้ เหลืออยู่ ศูนย์จุดห้า ตอนนี้ก็ไม่มีค่าไล่แล้วครับ คราวนี้เราไปดู skill ที่คลาสสี่กันต่อครับ skill ต่อมาก็คือ skill นี้ครับ skill นี้จะสามารถ กางเป็นวงเวทได้ สี่สถานะครับ ดินน้ำลมไฟครับ ไล่ไปครับ โดยที่วิธีการใช้งานก็คือเราจะต้อง buff Four Spirit ก็คือ buff skill นี้ก่อนครับ ถ้าเราอยากได้วงอันนี้เป็นธาตุดินเราก็ buff ดิน ธาตุน้ำก็ buff น้ำ ธาตุลมก็ buff ลม ธาตุไฟก็ buff ไฟครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการใช้งานกันครับ ก่อนที่เราจะ buff เราจะไม่ไม่สามารถใช้ได้ครับ ทีนี้เรา buff ครับ ผม buff ธาตุไฟแล้วผมก็ใช้ปุ๊บ เห็นไหมครับ จะกลายเป็นวงของเวทไฟ แต่ว่าพอเรากดเสร็จแล้วปุ๊บ buff Four Spirit หายไป เราต้องกดเพิ่มนะครับ ทีนี้ก็จะรีด damage ได้เพิ่มขึ้น แบบนี้ครับ skill นี้ก็คือ skill มังกรไฟครับ เหมือนกันก็คือ ค่าไล่จากค่าอัพ DEX max สุดก็ยังจะมีค่าไล่อยู่ ศูนย์จุดห้า แต่พอเราใช้ skill Sixteen Night ก็จะกลายเป็นไม่มีค่าไล่ครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ แต่ข้อเสียของ skill Sixteen Night ก็คือระยะเวลามีแค่ ยี่สิบห้า วิ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ สี่สิบแปด วิครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามี item สามารถลด cooldown ลงได้เยอะๆ ก็จะทำให้ นินจาก็จะไม่มีค่าไล่ต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะขอสาธิตวิธีการใช้งานของ เอาเป็นที่ เรียงลำดับตามนี้เลยก็แล้วกันนะครับเป็นธาตุลม เดี๋ยวขออ่านรายละเอียดให้ดูอีกทีดีกว่าครับ เผื่อทุกคนอาจจะได้ไม่งงครับ ความสามารถของ Four Spirit ที่เพิ่มมาก็คือถ้าเป็นธาตุลมเวลา buff เราจะได้ตัว เอ จี ไอ เพิ่มมา สิบห้า แต้มครับอันนี้ก็ไม่ส่งผลให้กับตัวนินจาครับนินจาเวท ส่วนธาตุดินก็จะเพิ่ม defense มา สิบห้า แต้มอันนี้ก็ใช้ได้คู่กับตัว skill นี้ครับ skill skill งูดินครับ ส่วน ธาตุน้ำก็เพิ่ม Max เอส พี อันนี้ก็ไม่เห็นผลอะไรมากแต่ที่เห็นผลมากที่สุดก็คือธาตุไฟครับ ใช้คู่กับมังกรไฟจะได้ ตัว damage เพิ่มขึ้นอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เริ่มต้นนะครับ buff ธาตุลม buff พื้นลม buff อันนี้ซ้ำ แล้วก็กด buff ตัวลด cooldown แล้วก็ใช้ skill ครับ เอฟเฟกต์ของ skill ลมก็คือ ศัตรูติดสถานะ silent แล้วก็ ลดความเสียหายลง ลด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายธาตุลม อันนี้ไม่ชัวร์ว่าช่วยลดให้เราหรือว่าไปลดของศัตรูครับอันนี้ไม่ชัวร์จริงๆครับ ต่อไปเป็นธาตุดินครับ ถ้าเกิดว่า skill ขาดช่วงเราก็อาจจะใช้ skill ไฟเสริมไปก็ได้ครับประมาณนี้ เนี่ยครับก็ใช้คู่กันไป ต่อไปเป็นธาตุน้ำครับ ธาตุน้ำนี่จะมี combo เยอะกว่าเดิมนิดนึงครับ เดี๋ยวลองใช้ดูครับ buff ธาตุน้ำ กลางวงเวทใหญ่แล้วเราก็ buff ธาตุน้ำอีกทีครับ buff skill นี้ buff skill นี้ครับ ก็จะมีโอกาสติด แล้วเราก็ใช้ skill กบไปครับ ถ้าเกิด cooldown ไม่พอเราก็ใช้ skill สายฟ้าเพิ่มไปได้ครับ เป็นการ combo กันครับ คราวนี้เรามาลอง skill ที่น่าจะแรงที่สุดแล้วครับ เพราะว่าจะได้เพิ่มพลังโจมตีเวทอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ จากตรงนี้ครับ เรา buff ธาตุไฟแล้วก็ อาจจะ buff อันนี้ก่อนก็ได้นะครับ แต่อันนี้มีระยะเวลา ยี่สิบห้า วิอาจจะต้องเร่งมือเร็วนิดนึงครับ เราก็ buff นี้เพิ่มเสร็จแล้วเราก็ใช้มังกรไฟครับ เห็นไหมครับ damage แสนสามแล้วเราก็ใช้งูดินเพิ่มมาด้วยก็ได้ครับ เพื่อเป็นการเพิ่ม combo ลักษณะก็ประมาณนี้ครับโอเคครับ วิธีการอัพรูนแล้วก็วิธีการใช้งาน skill ของนินจาเวทก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ test damage ให้ดูครับ เนื่องจากว่าคลิปอาจจะยาวเกินไปแล้วก็ขั้นตอนการทำก็จะอาจจะซับซ้อนมากกว่านี้เยอะ อาจจะทำให้งงกันได้ครับ เลยไม่ได้เอา damage มาเทียบกันนะครับสำหรับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ